สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สมุยครับ สมุย ในพื้นที่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้เรียกอะไรนะ
ตรงนี้เรียกแม่น้ำ
แม่น้ำนะครับ
ตำบลแม่น้ำ
ตำบลแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวลุงหมูกับป้าตุ้ยลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเดี๋ยวเจ้าของอยู่นั่นนะคุณนีโอนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นอะไรนะ
เม็ดในสมุยครับ
เป็นในสมุย
สมุย
เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ดูติดตามกันนะครับ
ทางในตอนนั้นหน่อยเดียว
เหมือนที่บอก
จอนจอนจอนอยู่ท้ายเจ๊
เฮ้ยบอกพี่คิมอะครับ ไม่มีสัญญาณต้องรออีรันมา
สัญญาณไม่มีเลย 3G เลย เดี๋ยวถ่ายเป็นกล้องโกโปรไป ภาพจะได้ชัดหน่อยนะครับ ก็ตรงนี้มีทุเรียนประมาณกี่ต้นครับ คุณนีโอ
ถ้ารวมต้นเล็กด้วยน่าจะสักสองร้อยได้
สองร้อยต้น อ่า นี่นะครับ นี่คือตำบลอ่าตำบลแม่น้ำเนาะ สมุย การบริหารจัดการน้ำเราทำไงครับ เป็นอ๋อเป็นช่วงๆ
ครับ
อธิบายหน่อยสิ
ก็ใช้การลักน้ำอะครับ เอาไปกั้นให้เป็นเขื่อนในลำธารนะครับ แล้วเราก็หาที่ที่มันสูงกว่าแท้งเราอะแล้วมันก็เราก็ต่อมันเรื่อยๆ นี่ก็เขื่อนหนึ่งนู่นก็เขื่อนหนึ่ง
ก็คือมันก็จะเต็มเอง เต็มเสร็จแล้วก็ลงไปตรงอื่น
แต่เอง ใช่
อ่า
เราไม่มีไฟฟ้าต้องใช้วิธีนี้ครับ
อันนี้ก็เป็นวิธีที่เราใช้นิยมใช้กันเลยไหมหรือว่าเป็นเฉพาะของเรา
เฉพาะสวนที่ไม่มีไฟฟ้าครับ
ก็จะใช้แบบนี้
ใช่ครับสวนที่มีไฟฟ้าก็
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้นะครับก็ป้าตุ้ยไปหาวะอาวุธมาเพิ่ม นะ เอาไม้ขึ้นมา เอาไม้ขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวจ้อนถ่ายรูปเสร็จ รอนิดนึงรอนิดนึงนะครับน้องหมูว่าไงบ้างครับ มาที่นี่วันนี้คุณเอลมานิดนึงครับ
มากเลยครับอากาศก็ดีครับ นึกถึงธรรมชาติเป็นลุงหมู สมัยลุงหมูหนุ่มๆนะลุงหมูชอบอย่างเงี้ย
อ่า
เข้าป่าเข้าดงอย่างเงี้ยลุงหมูอยู่กับชินมากแล้วไอ้ป่าเขาอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นชินของลุงหมูเลย
อ่า
พอลุงหมูผ่านมาแล้วโอ้ยผมขนาดไหนขึ้นหมดอะ เอา
อ่าคุณเอลว่ามาเลย
เยอะเทวันขึ้นก็เอา
ครับ ก็
ไงดีครับอ่ะ
เดี๋ยววันนี้ก็พาไปดูต้นแม่เม็ดในสมุยนะครับ
ไกลไหมไกลไหม
ไม่ไกลครับเนี่ยครับตรง
เอาเห็นแล้ว
เห็นแล้ว แต่ตรงนี้มันชันขึ้นไม่ได้ลงเปลี่ยนไปโน่น
อ่ะ
ครับต้นเดิน
นะ
ไป
ครับ
เดี๋ยว
น่าสนุกดีเนาะ
ฮะ
อากาศมันให้ด้วยเนาะอากาศอย่างเงี้ยมันก็ติดดี
ใช่ครับ
มันพวกแมลงพวกอะไรพึ่งอะไรมันไม่มีเยอะไงอย่างเงี้ย
ครับ
เราไม่ต้องมายุ่งเลยจะสอนมันต้องผสมช่วยมันเลยอ่ะมันติดธรรมชาติมันเลยขอให้ทำให้มีดอกแค่นั้นแหละ
แต่ต้นเงาะนี่ผมก็ทำไมมดดำมันเยอะทุกต้นเลยฮะ
เออก็ใช่ถ้าเราถ้าเราไม่ได้พ่นยาเราเรื่องมดมันก็พูดถึงก็เต็มหมดแหละเออ
รู้สึกทุเรียนมันไม่ค่อยมี
เรียนจะน้อยทำงบนี่ไม่ได้เลยทั้งเพี้ยทั้งมดแหละเต็มหมด
ตรงนี้ตรงนี้สองร้อยต้นก็ปลูกระยะที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ระยะได้
ระยะก็แล้วแต่ครับ
แล้วแต่จังหวะ
หลบก้อนหินเอาครับ
เอา
หลบหินหินนะ
อ๋อดูดูเป็นจังหวะเอา
หินมันเยอะ
ดูจังหวะ
ครับ
ดูเป็นจังหวะเอา
ไอ้ยาวเป็นแถวเป็นแนวแบบทางแบบทางภาคตะวันออกไม่ได้อะ
อ่า
ครับ
ดูจังหวะ
ตรงไหนมีหินแล้วก็หลบอะไรแบบนี้ครับเนี่ยอยู่กัน
มันปลูกมัน
อ่ะแล้วแล้วคุณลีโอลองบอกหน่อยสิว่า หลายคนน่ะชอบถามว่า
อะไรทั้งนั้น
โอ้มันหินมันจะปลูกได้ไหมอันนี้
เนี่ยปลูกได้ครับ
เนี่ยครับหินทั้งนั้นเลยดูเนี่ย
ถ้าหินอยู่ข้างบนแบบเนี้ยปลูกได้ ถ้าหินอยู่ข้างใต้ปลูกไม่ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวนะ
ครับ
ไกลแล้ว
ใช่ครับ
ต้นไหนเอ่ยชื่ออะไร
นู่น
โน่นนะ
ครับ
รอนิดนึง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอผมรอเอากระเป๋านิดนึงนะครับ ก็ส่วนใหญ่ตรงนี้เป็นหมอนทองเนาะ
เป็นหมอนทอง
เป็นหมอนทอง
แต่ซีกนู้นนะครับ จะมีพวกก้านยาวชะนี แล้วก็ลวง แล้วก็ทุเรียนบ้านเยอะ
อ่า
เรียนรู้แล้วเป็นบ้านเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เราเราลดน้ำยังไงอะเรา
ก็เป็นหัวน้ำหยดแบบปีกผีเสื้อครับ
น้ำหยดใช้ผู้หญิงชอบผู้หญิง
ก็ต้องทั้งวัน
แต่เล็ก
ครับ
ปล่อยทั้งวัน มันหัวหัวกี่ลิตรที่เราใช้เจ็ดสิบเจ็ดสิบลิตรต่อนาที
ที่ ไม่แน่ใจครับ
ต่อชั่วโมงต่อต่อชั่วโมง
สีส้มๆที่มันออกเป็นรูปแบบปีกผีเสื้อ
ครับผม อ่าอ่ามาขึ้นไปเลย
แต่มันน่าจะขึ้นอยู่กับแรงดันน้ำ
ๆตุยมาได้เหมือนกันเหรอ
เพราะมันไม่มีปั๊มมันก็ไม่ค่อย
ก็ก็ประมาณบาร์หนึ่งบาร์หนึ่งอยู่ที่ความสูง ยากนะ ผมบอกได้เลย
โอ้แต่เราทำง่ายกว่าเยอะ
คือการที่จะดันใช้ปั๊มดันขึ้นมาก็ยากพอสมควรเพราะนั้นพอเราเพราะว่าน้ำเรามันอีกแบบหนึ่งเนาะเพราะว่าน้ำเราเอามาจากไหนนะน้ำตกใช่ไหม
น้ำตก
อืมน้ำธรรมชาติ
ธรรมชาติ นี่เป็นต้นชะนีที่ว่าส่งรูปให้วันนั้น
อ๋อต้นนี้อ่ะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นก่อน
วันนั้นมันหลงออกมานิดนึง
ครับผม
ครับ ส่วนนี้จะเตี้ย ส่วนนู้นจะสูงกว่า
อีกที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ นี่คือเตี้ยนะ อันนี้เป็นเม็ดในครับทำ
อ่า ถึงแล้วครับเพื่อนสมาชิก ต้นทุเรียน เป็นในสมุยนี่ดูแต่โคนก่อนเนาะเดี๋ยวยาวขึ้นไปงี้นะครับ
อันนี้ อันนี้ถ้าปล่อยมาหล่นเนี่ยเพราะเผลอหาลูกไม่เจอเนี่ยลูกไปอยู่ตรงไหน
อยู่ที่ถนนข้างล่าง กลัวอย่างเดียวโดนมอไซค์ที่ขับมา
อันนี้ อันนี้คือต้นต้นแม่ original นะครับ เม็ดในสมุย
เป็นนายสมุยใช่ไหมโอ้
ครับ ครับ
นี่ต้นแม่เลยเนี่ยเห็นไหม
ต้นแม่ต้นแม่นี่
เรื่องมากเลยแม่นายสมุยเนี่ยโอ้
นี่
เนื้อดีมาก
อีกกี่วันเนี่ยได้ได้ตัด
โอ้
ลุงหมูพอดูออกไหมครับ
นี่ โอ้กี่วันเลยขนาดนี้
หลายลูกแล้วเนี่ย
อ่า
อันนี้รุ่นแรกไอ้ลูกใหญ่เนี่ย
อืมรุ่นแรก
เออดกดก
ยิ่งพอมันโตยิ่งดกนะผมว่ายิ่งแบบ
ก็ใช่แล้วพอแรกๆมันห่างๆพอลูกมันใหญ่แล้วมันหนาตา
ใช่ ใช่ครับ
โอ้ต้นนี้ต้นไม่ได้สมุยเนี่ยนะโอ้ต้นแม่ตรงนี้เอง
ครับ
อ่าลองเล่าประวัตินิดนึงเล่าประวัตินิดนึง
ก็ตาของผมนะครับ ชื่อตาแพ้วเป็นคนปลูกครับ
ครับ
แล้วเมื่อก่อนเขาก็ปลูกเป็นเม็ดหมดเลยครับเนี่ย
ไม่มาเลยเออ
เนี่ยทุกต้นเนี่ยเป็นเม็ดหมดเลย แล้วก็ พอโตขึ้นมาเขาก็ชิมเนื้ออะไรเงี้ยเขาก็บางทีก็โค่นแล้วก็เสียบเป็นหมอนเสียบอะไรแบบเนี้ยครับ
เปลี่ยนยอด
เปลี่ยนยอด
เป็นยอดเอาเออ
แล้วต้นเนี้ยคือมันอร่อย เป็นต้นเดียวที่เหลืออยู่ที่รอดจากการโค่นเปลี่ยนยอด
อ่า
ครับ
คือคัดแล้วอ่ะ
คัดแล้วครับ
คัดแล้วนะครับ ประมาณสักอายุเท่าไหร่นะที่เราขึ้นทะเบียนไว้ ต้นนี้
น่าจะประมาณสองห้าสามศูนย์
สองห้าสามศูนย์นะครับ ประมาณนะเพื่อสมาชิก
ครับ
ประมาณสามสามสิบกว่าปี
ครับ ประมาณช่วงก่อนผมเกิด
ประมาณสามสิบกว่าปีสามสามสิบห้าปี
ประมาณนั้นครับ
ครับผมหมูจะปีนขึ้นไปไหม
โอ้ยถ้าลงหมูอายุสักอ่าเลขสี่เอาแค่แค่เลขสี่เนี่ยแป๊บเดียวหมูขึ้นถึงยอดอย่างเงี้ยไม่พอหมูขึ้นหรอก
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
แต่นี่มันจะเลขเจ็ดแล้วไม่ไหวแล้วครับ
เลขเจ็ดละ
เลขเจ็ดแล้วไม่ไหวแล้วครับ
อ่า
ยอมกลัวแล้วยอมแล้ว
เนี่ยอย่างต้นแบบตัวเนี้ยครับตัวนี้ก็เป็นเม็ดในหมอน
เออ เออไม่ใช่หมอนเออไม่นายหมอนเออ
แต่ที่เขาไม่ถูกใจเขาก็ต้องมีโค่นเสียบยอดไปแบบนี้ครับ
เออเพราะ อืมอืมอืม
อ๋อคือเม็ดของหมอน
เป็นเจ้าหมอนแล้วก็เอาเอา
ครับ
อันนี้
อะไรมามาต่อ
ก็มีพวงแล้วก็มีก้านยาว
เออ เออ
แล้วก็หมอน
เออ
พอดีมันแตก
อ๋อทาไปสามอันเลยทำแฟนซีเลยนะ
สามมาทำสามต้นเลย
ทำ
ครับ
สามสายพันธุ์เลย
แฟนซีเลยนะครับ
เออสมมติว่าผงมันดีอยู่แล้วใบเห็นอยู่แล้ว
ครับ
เออ เนี่ยคนละมือ
ก็ถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่
กันยาวครับ ไม่กันยาว
บริหารจัดการต้องใช้ความสามารถสูงนะ แล้วก็การบริหารจัด้การที่ที่จะเอาผลผลิตนี่ก็ต้องยากพอสมควร
โอ เขาทำ ทำ ทำสวนที่สมุยเนี่ย ต้องต้องอึดจริงๆนะเนี่ย
อดทนครับ
เออ
ถ้าไม่อึดไม่อดทนเนี่ยทำไม่ได้อย่างเงี้ย
แต่คิดว่าจะพ่นยาก็เหนื่อยแล้วนะ
ไม่ใช่ของง่ายนะครับ
แล้วพ่นยาไงครับพ่นยาไงดิ
วันนี้เอา ก็ลากสายเอาครับ
ล้าสายนะเหนื่อยเลยนะเอาแต่ถ้าถ้าปกติก็ชิน
ครับ
ปกติก็ชินครับ
มันก็ก็ลากลงคนลากคนลงนะเสร็จแล้วก็ลากสายเปล่าขึ้นมาอีกทีแล้วก็ลากคนลงหมายถ้าลากขึ้นมาเรื่อยๆเอาเรื่องกันนะ
อ่า
ครับ
คนขึ้นมา
ครับ
ให้ลากสายเปล่าขึ้นมาก่อน
ครับ
แล้วก็พ่นลง
ใช่ครับ
ถ่ายแบบนี้เลย
แต่เวลาใส่ปุ๋ยเนี่ยยังไงก็ต้องเอาปุ๋ยหนักมาขึ้นมา
มันต้องหนักขึ้นมาก่อนแล้วก็ใส่ลงไป
แต่ส่วนมากจะใส่ข้างล่างให้มันเบาลงเลย
ใช่ต้องใส่ข้างล่างขึ้นมาไงยาเลยต้องพ่นข้างล่างข้างบนลงไป
ก็ถือนิดนึง ก็ แล้วต้องต้องข้างก็เป็นเม็ดเหมือนกันป่ะครับ
ต้นนี้ยังสมบูรณ์มากเลยเนาะสมบูรณ์มากเลย
นี่ถือว่าเป็น
อันนี้อยู่ไปร้อยปีก็ไม่มี
ต้นแม่ที่สมบูรณ์ โศกดีด้วยนะครับ เป็นพื้นที่ที่เขานะครับลงหมูลองอบหน่อย อบอบอบหน่อยอบเลย
ก็ อบรอบแบบนี้
ใช่ใช่
อบรอบ
อบหน่อย
อ่ะตอนนี้ก็อยู่
อบรอบ
แต่ต้นก้านยาวอบไม่รอด
เอ่อ อืม
อ่าดูต้นนี้ครับ
ตอนนี้อยู่ประมาณ
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้หน่อย
ครับ
ถ่ายรูปไว้หน่อย อ่าเนี่ย
เยอะแยะประมาณ
หมูอบนิดนึง
เอ่อ นะ
อบอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้อยู่ประมาณ รอบนี้รอบต้นนี่ก็อยู่ประมาณแปดแปดแปดสิบแปดสิบแปดสิบเซน
แปดสิบเซนโดยประมาณ
เอ่อยังยังไม่ถึงร้อยดีโอบรอบโอบมันถ้าถ้าโอบมือชนเนี่ยประมาณร้อยร้อยหนึ่งตัว
อันนี้ของลุงหมูนะ
อ่า ที่ลุงทำที่ลุงทำไม้มานะอันนี้ประมาณแปด
ครับ ตอนนี้ตอนมัน
แปดสิบเซน
ออกลูกเล็กๆอะครับ ผม
ตัดอืม
กลัวยึดมันร่วงก็เลยพ่นแม็กใบใบมันก็เลยดูเล็กๆ
อ่า
ผลผลใบไว้
พ่นกดใบไว้ แล้วมันแตกใบอ่อนทั้งต้นเลย
ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นพันธุ์อื่นถ้าไปออกน้ำต้นนะกดก็ไม่อยู่นะเออถ้าเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองนะแต่ถ้าเป็นสายพันธุ์ไม่มี
อันนี้เอาอยู่นะ แบบนี้นะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ ตอนนี้สูงสูงประมาณเท่าไหร่เคยวัดไหมจากเดี๋ยวลองวัดนะ เดี๋ยวลองวัดกันดูนะครับ เดี๋ยวเราดูข้อมูลกันนิดนึงกับต้นเม็ดในสมุยนะครับที่ของจริงนะครับ original อันนี้ผมจะถ่ายโดยกล้อง GoPro นะครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ผมไม่ได้ใช้มือถือนะครับ แล้วก็ตอนแรกจะ live live ได้ไหมเนี่ย
นี่ครับ
ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ครับ
มี 4G นะครับผม
มี 4G เหรอของผม 3G อ่ะ
ทำไม่ได้จริง
อ้าวผมพูดจริงๆนะครับเพื่อนสมาชิกเนี่ย 3G นี่เดี๋ยว record วันนิดนึงครับ วันนี้วันที่วันอาทิตย์ที่ 25 กันยาปี 65 ครับ
ๆนี่ครับเป็น
นะครับ ก็
พื้นล่างนะสามสามสองเนี่ยไปรอบแล้วนะ
2โมง 13 นาทีนะครับ
ครับ
ที่เราบันทึกคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมคืนนี้จะเอาถ่ายลงแล็ปท็อปแล้วก็ตัดเป็นช็อตๆให้เพื่อนแล้วที่นู่นมี Wi-Fi เนอะผมหา Wi-Fi อยู่
ร้อยเก้าสิบเจ็ด
ร้อยเก้าสิบเจ็ด
จากระดับน้ำทะเลครับ
โอเคนะครับ ตรงนี้ต้นนี้เนี่ยตรงนี้เลยนะ
ครับ
ตรงนี้ที่เขาวัดเลยนะครับร้อยเก้าสิบเจ็ดเมตรนะครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ ที่ต้นนี้อยู่ ที่ตำบลอำเภอแม่น้ำตำบลแม่น้ำ
อำเภอเกาะสมุย
อำเภอเกาะสมุยครับนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็นี่คือทุเรียนสายพันธุ์ใหม่ ที่ขึ้นทะเบียนของคนไทยนะครับ ของไทยนะ ก็ผมใช้คำว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายท่านสนใจนะครับ แล้วก็ แล้วก็เป็นทุเรียนที่ทานอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวลองเล่านิดนึงลองเล่านิดนึงลองเล่านิดนึงว่าตอนที่พี่ติดต่อเรามาว่า เอ้ยต้องทำพันพันพันเลยเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับเพราะว่าตอนแรกไม่นึกว่าจะมีคนแบบเห็นความสำคัญของมันเลยเงี้ยครับเพราะ
อ่า ครับ
ตอนแรกผมว่ามันก็อร่อยนะ แต่ว่าทำไมแบบ ไม่มีใครรู้จักมันอะแล้วแบบจะขายเป็นพันธุ์อะไรก็ไม่ได้ จะขายเป็นแบบชะนีมันก็ไม่ใช่ จะเป็นหมอนก็ไม่ใช่
ใช่ อ่า
อืม
ก็เลยก็ดี ผมก็เลยตัดสินใจขึ้นทะเบียนสายพันธุ์เป็นพันธุ์ของมันเลย เพราะไม่งั้นมันก็เป็นลูกผสมที่แบบ ขายเป็นสายพันธุ์อะไรก็ไม่ได้เลยครับ
ก็ขายเป็นพันธุ์โบราณพันธุ์พื้นเมืองอะมันก็ไม่มีไม่มีคุณค่า
ไม่มีราคาใช่
อ่า
ว่าไม่มีคุณค่า
ครับ
แต่ของเราอร่อยไง
ครับ
แต่ของเราอร่อยนะอ่าพอขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยเขาเนื้อเขาดีเนื้อแยะเนื้อหนาเม็ดรีบเม็ดตายอย่างเงี้ยโอ้โหมันต้องถึงนะ
แล้วเกาะสมุยยังไม่มีคนทำนะครับ ผมก็เลยอยากให้คนรู้จักทุเรียนสมุย
เออ
ก็เลยตั้งชื่อให้มีคำว่าสมุย
อ่
อ่าเม็ดในส
ลงไป
า
มุย
ครับ
ใช่
อันนี้ชื่ออันนี้ชื่ออันนี้เราตั้งเองเนี่ยไหมหรือว่าครอบครัว
ใช่ครับ คิดกันเองครับ
ที่เองในครอบครัวนะ
กันเองนะ
เพราะตอนแรกเรียกเม็ดในชะนี
อืม
อ่า
ก็ไหนๆก็เอ้ยมันมีคำว่าเม็ดในอยู่แล้ว ก็ใส่คำว่าสมุยไป ก็เลยเป็นเม็ดในสมุย
อ่า มันก็ชี้ชัดมากขึ้นว่าเป็นของที่นี่นะครับ
ใช่
ก็ผมว่าดีนะชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ดีนะ
ดูจำลองทำง่ายด้วย
จำง่าย
ใช่
แล้วเป็นเป็นชื่อของในในในหมู่หมู่บ้านนี้เลย
จำง่าย ใช่
เออของตำบลนี้เลยเออทำให้ชื่อเสียงตำบลเรารู้จักไปทั่วอีก
ครับ จ้า
สร้างชื่อเสียงให้อีก
ตอนแรกอะครับ ผมตั้งใจจะคิดเล่นๆ เป็นแบบคล้าย ๆ แบบ เป็นคล้ายๆมุกอะครับ
ครับ
แต่มันไม่ไม่มีคนเข้าใจมุกผมไอ้เม็ดในสมุยเนี่ยเพราะว่าอันเนี้ยเราพบในเกาะใช่ไหมครับ
อืม เออ อืม
ก็เม็ดอะเป็นช่องสองของคำว่ามีดก็เลยเป็นเม็ดในสมุย
อ่า อ่
อืม
แต่ไม่มีคนเข้าใจตรงนี้ผมก็เลยแบบ
า
เอาเป็น <laughs> ไม่เป็นไร
เอาไว้อธิบายตอนแยกย่อย แยกย่อย แบบนี้ครับก็ ต้นแข็งแรงสมบูรณ์ยังอยู่ โอ้โหต้นนี้
อย่างนี้อยู่ไป
อีกนาน
อยู่นานครับต้นตำบลนี้
อีกนานต้นนี้ทนจริงนะเพื่อนสมาชิก
แล้วเป็นทุเรียนที่ปลูกด้วยเมล็ดเนี่ยสายพันธุ์ปลูกด้วยเมล็ดเนี่ยโอ้อายุยาวนานครับ
อายุการใช้งาน
อยู่เป็นร้อยอยู่เป็นร้อยร้อยปีครับชั่วลูกชั่วหลานอะหรอกมองงั้นเด้อ
อ่า
ครับ เว้นแต่มันสูงจัดไปแล้วไม่ไหวแล้วเขาจะเปลี่ยนสายพันธุ์ใหม่แค่นั้นเอง แต่อย่างนี้เขาไม่เปลี่ยนแล้วครับมันอยู่ในที่เขา
มันเป็นพันธุ์ใหม่แล้ว อ่า
เป็นพันธุ์ใหม่แล้ว
เขาเรียกว่าต้นแม่ original แล้ว
อ่า เนี่ย ตัวเนี้ยขยายพันธุ์เนี่ยต่อไปมีชื่อเสียงแยะเพราะเนื้อดี
อ่า ต้องบอกว่าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับ
ครับเพราะเราเป็นตัวแทนแต่เดียวใน
แล้ว
จังหวัดจันทบุรีภาคตะวันออกเลย
อ่า อ่า แล้วตอนนี้ อ่า ให้ confirm กับเจ้าของดีกว่า
ครับ
ว่ายังไงครับ
ก็ตอนนี้ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายให้ไร่สุรจิตก็มีแค่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ที่เดียวครับ ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายให้เราครับ
อ่า นะครับ
ครับ
ก็คนสนใจซื้อเยอะนะ
แยะแยะ
เดี๋ยวปีนี้ผมว่าคนจะได้ชิมอีกเยอะ
อ่าดกด้วย
ดกด้วย
ดก
ด้วยครับ
ดกด้วย
ด้วย
ปีนี้น่าจะได้ได้ได้ริมลองกันหลายท่าน น่าจะมีเป็นร้อยได้อยู่นะ เป็นร้อยได้อยู่
ปลาปลา
ฟาอยู่แล้วฟาอยู่แล้ว
ขนาดนี้ร้อยร้อยกว่าแยะมัน
ครับผม
แต่ว่าพอมันการร่วงเมื่อไหร่ก็อยู่ประมาณนั้นแหละประมาณร้อย
วันนี้ยังร่วงอยู่เนาะ
พอเออมันยังยังไม่หยุดละลูกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยยังปล่อยอยู่ไอ้ลูกงองอเงี้ยยังไม่อยู่อ่ะอย่างเงี้ยยังยังร่วง
ยังร่วงอยู่
อ่ายังร่วงอยู่นะไปปลายนั่นนะแต่ปลูกโตเป็นกระปั้นแล้วเนี่ยไม่ไม่ไม่หลุดละ
ครับผม
นี่ยังอันนี้ยังไม่หยุดร่วงนะเพราะมันยังมันมันใหญ่ไม่จริง
ปัญหาหลักคือกระรอกครับ กระรอกมาจากในป่าเนี่ยมาเยอะมากครับ
อืมนี่แหละกระรอกนี่แหละมันลูกไหนสวยมันเจาะลูกนั้นแหละฮะกระรอกไม่สนุกแล้วครับ ไม่ใช่ว่าวันนี้เจาะลูกนี้จะกินให้หมดลูกไม่ใช่นะครับ เจาะลูกนั้นพู <laughs> เจาะลูกนี้พูโอ้ย
มันแสดงความเป็นเจ้าของไหมครับ
นั่นแหละมันจะของของมันมันถือว่าอยู่ในป่าอะ
ทั้งที่เราแบบรดน้ำใส่ปุ๋ยเราดู
มันนึกว่า เออมันไม่หรอก
ไม่ช่วยเราพ่นยานะ
ไม่ช่วยอะไรเลย
ไม่เกรงใจเราเลย
เออ ไม่เก่งใจกระรอกธรรมชาติเลย ให้อยู่กับป่าอย่างเงี้ยเราไม่ต้องกลัวแล้วครับ อืม
แล้วข้างล่างผมเหลือขนุนไว้ต้นหนึ่งนะให้มันกินมันจะได้ไม่กินทุเรียนผมมันไม่มันไม่กินขนุนนะ
อืม
เออ
เออมันใช่เนี่ยกระรอกมันมันรู้เรื่องงานขนุนมันไปกินทำไมอ่ะเออลูกไม่กี่บาทนะทุเรียนลูกเป็นพันนะความอร่อยไม่เหมือนกัน
มันง่ายไป เอาง่ายๆกะกะต้นนี้นี่กระลอกนิยมเลยนะ
แล้วก็เรานิยมเลย ไม่ว่า
แต่ตอนหน้าไม่มีทุเรียนมากินขนุนอยู่
เออใช่ใช่
พอมีทุเรียนไม่กินแล้ว
ไม่กินแล้วครับมันทุเรียนเนี่ยไม่กินแล้วแต่ถ้ามีมะไอ้มังคุดมันก็ชอบนะกระรอกเนี่ยมังคุดมันก็ชอบดอกอืม
ให้ดูใบให้ดูใบแบบนี้ครับนี่ครับ
ใบเข้มใบหนาใบป้อมป้อมอืมใบมี
กดไปเยอะอาจจะไม่ค่อยสวยแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออใบมี
เพราะเป็นไม้ปลูก
ใบมีมี
พวกใบเวลาปลูกอย่างเงี้ยผมไม่ผมเฉยเฉย
เออ
เพราะเรากดกดไอ้ใบอ่อนฮะ
ใบมีส่วน
ๆเออเรากดใบอ่อนอยู่ของเขานะครับ
เออ
ก็ อายุเก็บเกี่ยวที่เราที่เราจดไว้กี่วันนะ
ประมาณร้อยถึงร้อยห้า
ร้อยวัน
ร้อยถึงร้อยห้าวัน
ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกเลยนะ ผมก็เคยเห็นร้อยวัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าฝนตกเยอะบางทีก็ร้อยห้าร้อย
เออ
มันจะล่าหน่อย
อืม
ใช่
เราบอกข้อดีของพันธุ์นี้หน่อย อ่าของในการที่เออที่จะปลูกอ่ะ
ข้อดีนะครับ ข้อที่ดีที่สุดผมว่านะหนึ่งทนแน่นอน
อันนี้เขาแน่นอนนี่เนี่ย
อ่า
ทน
สามสิบห้าปีต้นยังไม่มีอะไรมาคลายค่าขาขายต้นเลย
ไม่มีรอย
อ่า
ยังไม่มีอะไรมันเลย ธรรมดา
ไม่มีรอยถากตา
ไม่มีอะไรถากไม่มีอะไรกินมากครับ
เมทาและติ้วไม่เคยเจอ
อ่าถ้าเป็นลงนะถ้าเป็นหมอนเป็นอะไรเราต้นเริ่มแบ่งละ <laughs> เริ่มเริ่มผุไปทีนิดทีละหน่อยละ
ทนอ่ะข้อข้อข้อดีอ่ะข้อข้อที่หนึ่งคือทน
ตัวเนี้ยพอ อ่า
เมล็ดรีบ
เมล็ดรีบเนื้อแยะเออ
เม็ดรีบ อ่า
เป็นสายเป็น
อ่าได้มาหนึ่งสองหนึ่งโทน
อ่า
สองเม็ดรีบ
อ่าสาม
สามมีไหม
สามอ่า
ผมว่าทนฝนด้วยนะ ถ้าเทียบกับหมอนที่ร่วงไปเยอะเนี่ย
ไม่แพ้ไม่แพ้ใบอ่อน
อืม
ไม่แพ้ใบอ่อน
อ่า ทนทนต่อใบอ่อนได้ดี
เพราะปีนี้ภาคใต้ฝนเยอะ แต่ก็ยังติดยังติดเยอะอยู่ ผมว่าถือว่าทนฝน
อืม อืม
อ่า มีอีกไหมติ๊กตักติ๊กตักมีอีกไหม
ดูเนี่ยดูดูเปรียบเทียบกับหมอนอยู่ใกล้ๆอ่ะ หมอนเหลือมองแต่จะมัน <laughs> นับลูกได้ละนี่ยังนับไม่ได้นะ
ผมว่ากิ่งเหนียวด้วยนะ
นับไม่ถ้วน เออ
อ่าเหนียว
ใช่
เพราะว่าไม่ได้โยงอะไรเยอะแต่ว่ามันกิ่งมันก็ไม่เป็นไร
เพราะ เพราะมันเป็นไม้พวกนี้เป็นไม้เนื้อแข็งอ่ะมันตระกูลพวกชะนีพวกนี้เป็นพวกไม้เนื้อแข็งทนโรค
ครับ
อืม
และเป็นเม็ดด้วยยิ่งทนหนักกว่าเอ่อกว่าต้นพันธุ์อีกอืมแต่ต้นพันธุ์ชะนี
ต้นกล้าพันธุ์ที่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 คุณนีโอส่งไปให้เราวันจำหน่ายนี้ก็ทนนะ
อืม
สวยทนดีนะครับ
เพราะว่าผมเห็นชะนีอ่ะมันไม่ค่อยทนฝนไงครับ แต่เนี่ยมัน
อ่า
ได้ได้
เป็นลูกของชะนีแต่ว่ามันทนฝน
ใช่
ใช่
ตอนแรกถ้าเกิดมันเหมือนแม่มันอ่ะ มันต้องไม่ทนฝนมันต้อง
ถ้าถ้าเหมือนแม่มันจะผลชุกๆเนี่ยนะ
มันจะไม่ดกแบบเนี้ย
มัน มันจะมันมันเห็นป่ามาขึ้นป่าไปแล้วเข้าป่ามาแล้ว <laughs> ทีนี้กลัวฝนครับ <laughs> ตอนนี้นะช่วงดอกบาน
ครับ
ดอกบานเป็นหางแย้เนี่ยถ้าหางแย้ยังไม่ไหม้ยังยังไม่ดีดลูกออกมาเนี่ยฝนตกมาเรียบร้อยครับหนีขึ้นเขาหมด
ครับ
<laughs> หนีขึ้นเขาหมด <laughs> อันนี้มันเป็นเม็ดไงเป็นเม็ดในไงมันไม่กลัว
ก็คือว่ามันมีมันมีเขาเรียกว่าปมเด่น เด่นกว่า
อ่า ผมมันเด่นกว่าต้น
ใช่
เด่นกว่า
แม่
เด่นกว่าต้นแม่
อ่า ผมเด่นกว่าต้นแม่
แล้วชะนีจะไม่ค่อยมีเมล็ดลีบด้วยนะใช่
อ่า
น้อยน้อยน้อย
ไหมเมล็ด เมล็ดลีบน้อยแต่
ใช่ใช่
มันก็รีบแยะนะ
ลีบ
อยู่ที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 ่ปลูกกันที่จันทร์นะ
ครับ
ไม่รีบ มันรีบมันก็ไม่แพ้หมอนนะ
อืม
ไม่แพ้ไม่แพ้อืมมันรีบแยะจะเนี่ย
แต่ลูกเล็ก
ลุงก็ไม่เล็กนะ
ไม่ไม่ต้นเนี้ย ผมว่าแบบ
อ๋อไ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 อ
ตรงนี้ประมาณสามโล
ไม่ หรือว่าเป็นเพราะผมไว้เยอะ
ใช่
มันมันดกไปด้วยนะขนาดเนี้ยถ้า
หรือว่ามันดกเกิน
ลุงหมูลองอธิบายมันดกไปไหม
อันนี้ดกไปนะฮะ มันพอพวงหนึ่งนี่มันถึงสี่ห้าลูกเนี่ยมันมากไปแล้ว มันดกไป มันดกไปแล้วมันทำให้ลูกเล็กลงไปอีกแยะเลย ถ้าเราถ้าเราถ้าคุณโอสอยตั้งกา มันเริ่มเพชรลูกคาอ่าขนาดเนี้ยสักนิ้วน่ะ สอยให้ลูกมีเวลาสอยให้ลูกไปปลายกิ่งทิ้งได้ลูกกิ่งมันทรงไม่สวยทิ้งนะ มันจะโตวันนี้แยะเลย แล้วลูกจะสวยมาก วิธีการแต่งลูก
ครับ
ถ้าเราแต่งตั้งเล็ก ๆ เลย สวยมากไอ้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 งี้ก็ยังยังพอแต่งได้ แต่ก็จะล่าไปนิดๆละ <laughs> ล่าไปหน่อยละ
ราชานะครับ
อ่ามันช้าไปหน่อยละไอ้นี้ติดเท่าไหร่ต้องเอาไว้หมดเท่านั้นแหละเอาไว้เท่าที่เขาจะอยู่ได้
ครับ
พอถ้าเราไปแต่งอีกมันจะเหลือน้อยแล้วมันก็มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ
ตอนนั้นผมไม่กล้าแต่งเพราะว่าแบบ ฝนตกเยอะแล้วมันแตกใบอ่อนอยู่ผมกลัวมันร่วง
อืม เออไม่ละอ่า
ก็เลยไม่กล้าแต่งพอไม่กล้าแต่งเสร็จมันก็กลายเป็นเต็มไปหมดเลย
อืม เออเพราะมันเป็นพวงไง หมอนเหมือนกันถ้ามันดกมากอะไรเงี้ย ลูกไม่โต ลูกก็ไม่โต ถ้าเราแต่งไม่พอทุกคนอะลูกจะมีสามโลขึ้นไปสามโลสี่โลห้าโล หมอนเนี่ยเกินห้าโลห้าโลนี่มันยังตกออกได้หมดแต่หกโลขึ้นไปเนี่ย
ยาก
จะมันจะมันจะไปอีกอีกราคาอีกเกรดแล้ว
ไปไม่ได้ละ อีกเกียรหนึ่งเลย ราคานี่ตกไปยุบยุบเลยนะ
ตกไปแย่เลยยังยังไม่เกินห้าโลเนี่ยสองร้อยพอเกินห้าโลไป
ร้อยกว่าบาท
เหลือเหลือไม่ถึงร้อยแล้วแปดสิบบาท
เป็นโบ้แล้ว
<laughs> มันหายไปเท่าตัว
ใช่ครับ พอเป็นโบ้เขาก็ซื้อเป็นห้องเย็น
เออ คือไปห้องเย็นซื้อไปทอดอะไรเงี้ยเออ
ของผมโบ้นี่ มีพ่อค้ามาซื้อแล้วส่งไปเนินสูงนะครับ
เออนั่นนั่นนั่น
กลับไปที่ผมอีก
ไม่ได้ กลับไปที่จันทร์อีก
กลับไปที่จานอีกนะ
คนจันทร์ท่านยมได้ราคาไงเออไปลงห้องเย็นมั่งไปลงส่งลงทอดมั่งอะไรมั่งเอาส่งที่สวยก็เอาไปลงห้องเย็น
ครับ ครับ
อ่า
อ่าแล้วคุณโอบอกเลยว่า
สวยหนา ตรงกลมๆหน่อย
ได้ขายแล้วได้ขายบ้างยัง ลูก
ยังเลยครับ ยังไม่ได้เปิดจองในปีนี้เพราะว่า
ปีปีก่อนหน้านี้ขายขายไหม
ขายครับ
ขายเท่าไหร่บอกเพื่อนสมาชิกหน่อยที่ที่ที่เราทำ
ปีที่แล้วขาย
กิโลละ
ไม่ได้ช่างครับ ขายเป็นกล่อง
อ๋อขายเป็นกล่อง
อ๋ออ๋อ
อืม
อ่า ขายยังไง
กล่องหนึ่งประมาณสองสามลูกแบบเนี้ย
อ่า
อ๋อ ของก็ไม่เกิน ไม่เกิน ไม่เกินสิบโลเต็มที่
เดี๋ยวบอก ถามบอกเพื่อนสมาชิกก่อนเพื่อนสมาชิกอยากอยากซื้อเออราคาขายกันยังไงนะอันนี้
ปีนี้ยังไม่ได้คิดราคาเลยว่าขายเท่าไหร่ครับ
อ่า
เพราะว่าจะ
เราติดตามดูติดตาม
ติดตามด้วยนะครับปีนี้นะ
เพราะอยากรู้ว่ามันจำนวนที่จะขายกี่ลูกแล้วค่อยมาหาร เพราะว่าถ้าเกิดจำนวนลูกเยอะค่อย
ก็ เดี๋ยวดูคุณนีโอเปิดราคาปีนี้นะ แล้วเพื่อนสมาชิกก็ลองกินดู ลองกินดูนะ
อ่าต้น
ติดต่อได้เลยคุณนีโอลองบอกเบอร์โทรศัพท์ในนี้เลยก็ได้เผื่อใครจะซื้อ
เบอร์โทร ศูนย์แปดแปดเจ็ดหกหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดห้าครับ
อีกทีครับ
ศูนย์แปดแปดเจ็ดหกหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดห้า
อ่า นี่ครับ
อ่าสนใจจองได้นะครับ นี่อยู่มานี่ก็อยู่ประมาณเอ
ผมเค่ยดูที่ไลฟ์สดนะครับ
อ
ของ
อันนี้ก็อยู่ประมาณไม่ไม่เกินเดือนก็จะตัดได้แล้วเนี่ย
ของ
รุ่นเนี้ย
ลุงหมูอะครับ เวลาจบคลิปอะลุงหมูบอกเบอร์โทรนะ
บอกไปก่อน
ผมรู้สึกเบอร์มันคล้ายๆเบอร์ผมเลยนะ
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่ไหม
อ่าอ่า
ศูนย์แปดแปดเจ็ดหกหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดห้าเบอร์ผมอะ
ผมสี่ห้าเจ็ดห้า
ใช่
ใช่แล้วเรามันศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งอ่ะ
ครับ
ก็อ่ะไป เดี๋ยวเราดูดูตรงนี้นะครับ เนาะเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยแล้วจอนจอนขอลุงหมูกับลุงหมูคนนี้โอยืนตรงนี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจอน
เดี๋ยวนะครับปีนี้ถ้าใครอยากอยากทานนะสั่งมาสั่งคุณลีโอสั่งจองไว้ได้ลงหน้าเลยนะครับ
จอน
เพราะมีต้นเดียวในประเทศไทยนะครับมีต้นเดียว
จอนนั่งจอนนั่งลงมาอ่ะเดี๋ยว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 ถือผมขอถือเลยแล้วกัน
แต่จะจะ อ่าถ้าจะมี
ทำป้ายมาเดี๋ยวไม่ได้ใช้
จะมีต้นที่สองที่สามต่อไปก็จะเป็นรุ่นหลังละกำลังเริ่มเริ่มเริ่มขยายพันธุ์แล้วแต่มันจะอีกหลายปี
อ่า นั่งนั่งลงใช้เห็นข้างบนด้วย เห็นไหม
เดี๋ยวนะ
อ่า
รูปนะคะ
เพิ่มแสงหน่อย เพิ่มแสงหน่อย ถ่ายรูปนะครับ บันทึกภาพอยู่นะครับ เพื่อสมาชิก นี่นี่ตรงนี้จิ้มตรงนี้ดันแสงขึ้นมา
อืมรูปนะคะ
เพราะฉะนั้นเพื่อนสมาชิกได้ของแท้แน่นอนนะครับซื้อต้นพันธุ์กับเรา
แต่ของแท้นะครับ ครับมีที่หมูจำหน่ายอยู่ที่เดียวนะครับ ถ้าที่
นะ
ที่เดียวครับ
ถ้าจะระระระวังระวังแอบมากหน่อยนะครับเพราะเดี๋ยวนี้มันใช้ชีพแย่นะครับ
เออ
หมูเตือนไว้เลยนะครับ
ทำไมมั่นใจโทรนะ
ไม่ต้องใจโทรมาที่เบอร์เบอร์ลุงหมูก่อนนะครับเบอร์เบอร์ที่บอก
มีที่เดียวเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวที่เดียวเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าที่ถ้าที่อื่นเขาว่าเขามีก็ระวังนะครับ ให้ตำนึกเลยว่า
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมขายส่งให้ที่ร้านลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ที่เดียวครับ
ครับผม
ก็เพจเรานะครับ ชื่อนี้อีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวจำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียน มีคนติดตามอยู่ประมาณสองแสนกว่า ถ้าคุณเข้าไปในเพจแล้วไอ้หลักร้อยหลักพันเนี่ยไม่ใช่เรานะครับ ระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะครับไลน์เราก็ไลน์นี้ สั่งซื้อได้นะครับอะคุณนีโอ confirm ให้ผมอีกทีหนึ่ง
ครับ ก็ตัวแทนจำหน่ายของผมมีเจ้าเดียวนะครับ คือร้านต้น ร้านต้นทุเรียนของลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ
ครับ
จังหวัดจันทบุรีครับ
ครับจังหวัดจันทบุรีอำเภอแก่งหางแมวนะครับ
ครับตำบลแก่งหางแมวครับ
ครับผม ครับผม
จังหวัดจันทบุรีครับ
วันนี้พามาให้ดูเสียดายไลฟ์ไม่ได้
เนี่ยพามา
เสียดายไลฟ์ไม่ได้
อ่า เพราะมันเขางำไม่มีสัญญาณระยะนานหน่อย
ใช่ ไม่เป็นไร เดี๋ยว
อิหร่าน
ดีรันไปลำบันมา
รออิหร่าน
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับผม ตรงนี้นะครับ เม็ดในสมุยต้นแม่ original ที่ยังมีลมหายใจครับ ขอท่านนี้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอนี้ครับ สวัสดีครับ